ยอมรับความผิดพลาด ทองพูนประกาศคืนชีพครั้งใหม่ เล็งปิดเกมไวทีมู ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 2-4 ครบจบทุกความมัน พักยก 2-4 ครับ ผลจากการระเบิดฟอร์มอย่างร้อนแรงด้วยการเดินหน้าไล่ถล่มคู่ชก 3 ไฟรวดในศึกวันลุมพินีทำให้ทองพูนได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการเข้ามาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกในศึก One Fight Night 17 พบกับเอลิส บาโบซาคู่ชกจากอังกฤษ แต่สุดท้ายแล้วการเปิดตัวบนเวทีระดับโลกกลับไม่เป็นไปดังภาพที่วาดเอาไว้หลังถูกเอลิสที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีคอยดักจังหวะเล่นงานอย่างหนักตั้งแต่ยกแรกจนกระทั่งสามารถสับศอกเรียกนับทองพูนได้ในยกที่ 2 ทำให้ยกสุดท้ายทองพูนไม่มีทางเลือกต้องออกมาเดินแลกสถานเดียวก่อนพลาดโดนหมัดฮุกเข้าเต็มๆท้องจนเป็นฝ่ายพ่ายน็อกไปอย่างน่าเสียดาย ผมผิดหวังกับตัวเองมากครับวันนั้นมันทั้งกดดันและตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ชกในรายการระดับโลกด้วยและยิ่งผมทำน้ำหนักไม่ผ่านทำให้ผมเสียความมั่นใจไปพอสมควรจนถึงวันแข่งขันผมก็ยังไม่มีสติกับการชกเพราะกังวลกับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตมากเกินไปจนลืมนึกถึงปัจจุบันที่เราควรจะต้องตั้งใจชกให้สมกับเป็นมืออาชีพก่อน แต่สุดท้ายแล้วจากการที่เอลิสถูกตรวจพบสารต้องห้ามตามการอ้างอิงจากองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกทำให้วันประกาศให้เปลี่ยนแปลงคำตัดสินในไฟต์ดังกล่าวเป็นไม่มีผลการแข่งขันแทนซึ่งส่งผลให้ทองพูนยังคงครองสถิติ 3 ไฟต์ไร้พ่ายไว้ตามเดิม สำหรับคู่ชกในไฟต์นี้อย่างทีมูแม้จะได้เปรียบเรื่องรูปร่างที่สูงใหญ่แต่ทองพูนก็พร้อมที่จะอาศัยชั้นเชิงและประสบการณ์มวยไทยที่เหนือกว่าในการบุกเข้าโจมตีตามสไตล์ถนัดโดยมุ่งเป้าไปที่การเผด็จศึกให้ได้อย่างรวดเร็ว ทีมูเขาเป็นนักมวยที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าผมก็จริงแต่ถ้ามองในเรื่องของความเป็นมวยผมคิดว่าผมยังเหนือกว่าส่วนจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นเรื่องความไวของหมัดเพราะเขาเคยเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นมาก่อนแต่จุดอ่อนของเขาคือประสบการณ์ชกมวยไทยในระดับอาชีพยังน้อยซึ่งทำให้ความทนทานในการรับอาวุธมวยไทยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมประเมินแล้วว่าจะสามารถกดน็อกได้ภายในยกแรกครับ เพราะตอนนี้อาวุธของผมทั้งเร็วขึ้นและหนักขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่ายกแรกผมปิดเกมไม่สำเร็จ มันก็อาจจะเป็นยกที่ 2 หรือยกที่ 3 ก็ได้ ผมมั่นใจว่าผมจะมีพลังงานเหลือมากพอ ที่จะตามไปกดน็อกให้ได้ในยกต่อไปครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน 1 คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ